สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองน้องคำสาวภูไทและสำหรับวันนี้สาวคำกับพาพี่น้องมา จอมกุ้งเนาะพี่น้องตึกจะลงอยู่อันหนองซาเนาะตึกเอากุ้งเนาะ อันเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยว่าสาวคำนะสิตึกกุ้งได้บ่เนาะพี่น้องมื้อนี้กะมากับน้องย่านเนาะพี่น้อง โอเคละ มากับน้องย่านสองคนเนาะพี่น้อง อันตอนนี้ก็ตอนแรงๆเนี่ยเนาะพี่น้องตอนนี้ก็สี่โมงแล้วเนาะละ สี่โมงแรงเลยเนาะกะ มาอัน จอมกุ้งก่อนจังสีมือเฮินเนาะเพราะว่าตอนแรง กุ้งมักถือหั้นนะพี่น้องก็เลยว่า
เอาประแดะ
มาตึกตอนแรงเนาะพี่น้อง แล้วกาสิเอาปลาแดะจุกเสื้อน้ำเนาะเพราะว่ากุ้งมัก
ประแดะ
กินเนาะ อันนี้ก็แม่นกระปุกปลาแดะเฮาเนาะแต่ว่าจะลุ่งนี้ เอาลงไปแล้วเนาะพี่น้องเอา ท่าย่อขึ้นมาสุดหน้าจังสีเสื้อปลาแดะเนาะพี่น้อง มือนี้ก็ได้ ตอนแรงๆเนาะแต่ว่ายังไม่ได้พูดโง่ดอกเนาะพี่น้อง กาสิมาหาจันตึกจะลุงจอมกุ้งก่อนเนาะจังเซียน ไปผู้โง่หะนะว่า จีอันจอมกุ้งได้บ่ลืมในเลิกอะ อันฝะ ติดตามรับชมในเด้อพี่น้อง ว่าสักคำอะสิได้กุ้งบ่ลืมในเลิกมื้อนี้เนาะ น้องย่านก็นั่งขมอกอยู่เนาะนั่งเฝ้าจะลุงอยู่เนาะพี่น้อง ล้างขึ้นมาพี่เอ้ยสิเอ้ยสิไปย่อเบิ่งละ ย่อเบิ่งก่อนมันสิถือบ่ลืมในเลิก และก็เฮาจังสิมาเอาปลาแดะเสิร์เนาะ ตัวนี้อันเอาเอาลงยังบ่ได้เสิร์ปลาแดะเลยเด้ ปลาซิวเสือบอนหลายอยู่พี่น้องเอ้ย ตัวนี้ก็ตัวแรงๆเลยเนาะตะเว้นก็เคยจะตกเลยดิ หลังจากที่ว่าจอมกุ้งแล้วแล้วก็สิไปผู้โง่แล้วก็มือเนาะพี่น้อง เออเอาก่อน อ้าว ย่าน
ได้ปลาซิวบ่
เออปลาซิวแล้วก็กุ้ง
กุ้ง กุ้งน่ะหลายบ่
ได้ได้ย่านเลย อ้ากุ้งก็ได้ย่าน
หลายบ่
หลาย คันเสือไปได้แห่งสิถึกหลายเลยย่านเอ้ย อืมถือถือพี่น้องเอ้ย เอ้ยสิเอาไปได้ซื้อ มาเบิ่งไหมล่ะ กล้องมาถ่ายเบิ่ง มาเบิ่งไหมล่ะ ยับกล้องมาพี่ก็ได้
บีบบ่
บีบกดออกเดี๋ยวพี่น้องบาทที่หนึ่งเนาะ บาทที่หนึ่งก็ได้หลายเติบหั่นน่ะ ป้าถืออยู่เลยเนาะย่านเนาะยังมีเสือประแดะซ้ำ
อืม
ยังมีเสือประแดะก็ถือขนาดนี้เลย เดี๋ยวสิเอาประแดะเสือบาทที่สองจะเอาประแดะเสือเนาะละเนาะ
อืม
ป้า ถือถือถือนะพี่น้อง โอเคละ เอาถ่ายละ บ่พอถ่ายเออมันมองนี่ได้บ่เอออยู่หั่นแหละจ้ะ เออถ่ายโอเค มาย่อเบิ่งอีกก่อนบาทที่สองบัดนี้ ได้อยู่ได้ยังมีลายไปเลยเพิ่น หัวย้ายมองบ่ละ
อืม
เนาะ
อืม
ว่าซื้อบ่ได้อีกบ่ถูกเนาะ เดี๋ยวอัน บอนนี้มันมีถือไปเลยเนาะพี่น้องก็เลยสิว่าสิย้ายไปซื้อทางพูนละบัดนี้ ไปตึกทางพูน ตึกทางนี้ก่อน เอากล้องมาด้วยนะ ตึกมองนี่แหละ ตึกกระตึกเนาะ เอาคู่ก่อน เสื้อประเดะน้อยพูด น้องยาน
สบายดี
สบายดีป้าลุงวะนี่
สบายดีป่ะลุง
มาอันเบิ่งน้องยานกับเอ้ยค่ำ จอมกุ้งเด้อวะนี่ กะอันกลางจะลุงปะไว้เนาะหากกะย่อได้สองบาทเนาะพี่น้องแต่ว่าอัน ถ้าให้มันเหึงๆก่อนหันนะจังย่อถ้าเฮาย่อไว้ก็มันมีได้หลายเนาะพี่น้อง เพราะว่าอันต้องเหึงๆเนาะ สำหรับอันจอมกุ้งหันนะ อัน สลาปีตะเก้านะค้ำๆมาแห้งถือพี่น้องเอ้ยหาสิไม่ได้อยู่ค้ำไปเลยดอก แบบถ้าย่ออีกจักสองสามบาทก็สิได้ไปพุโง่แล้วก็สิเมื่อบ้านเนาะพี่น้อง แต่ว่า ก็ ทาอีกก่อนเนาะพี่น้อง ก็คันย่อไว้ผัด มันก็ไม่ได้ห้าวมานะนะพี่น้องเอ้ย ก็เลยจำเป็นได้ทะนังทาหึงเตอร์พุ่นละ บางอย่างลิ้นขี้ตมอยู่บางละเฮ็ดผิดแล้วยัน อย่าลิ้นขี้ตมบางละ ขึ้นมาเถิงพี่ไว้ ขึ้นมาพี่ หรือว่าจะลอยน้ำบ่
ได้
อย่าว่าจะลอยน้ำ อย่าลอยก็ลอย แกทรงโดดเลยแหละ แกเครื่องโดดน้ำย่านปิงบ่ บ่ย่านซ้ำ ปิงกับบ่ย่าน มากับน้องชายสองคนเนาะพี่น้อง จะลุงกับคุณ ท่าอีกก่อนจนเสียนั้นค่ะ ขาจะลุงกะ จะเลยเคอยู่เนาะพี่น้อง มันเบิ่งสูงเบิ่งต่ำ ตะเก้าเอาอันตะเก้านะอันแยงเนาะพี่น้องแยงซ้อนนะนะแล้วก็เลย อีเมเพิ่นยิบเพชรจะลุง มา จอมกุ้งว่ะ เอาอัน ตัดเอาแยงเนาะพี่น้อง เพิ่นก็เลยยิบให้เฮ็ดจะลุงให้สาวคำ มาจอม ตอนนี้ก็ได้ ก็มีละยังมีหลายไปเลยเนาะพี่น้อง ประมาณกำนึงเนี่ยกุ้งก็ได้ เดี๋ยวสาวคำกา จะน่าสิไปย่อ เดี๋ยวสาวคำกาสิไปย่อเบิ่งก่อนเนาะเพราะว่าหึงได้เลยเด้ เบิ่งเบิ่งละเอาไปย่อจะลุงก่อน
แต่น้องคนนี้มันไม่มีสลามลาย น้องคนนี้ไม่มีสลามลาย
คือว่าเฮากับป้าหึงอยู่นั่นล่ะ
อืม
มันมันขึ้นที่ โอเคอย่ารีบรีบ ตีกล้องหลาย ตอนนี้กาย หาการญาติจะทึกจะลุงเนาะพี่น้องพอค้ำได้เลยดิกาสิเอา อันยอดจะลุงไว้ก่อน จะลุงก็ นี่มาเยี่ยมคู่กันเนาะพี่น้องมาเบิ่งละ บักลาว่าตัวได้หลายปลาชิวหรือกุ้ง
ปลาซิวหลาย
ปลาชิวละ ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องตึกก็ไม่ได้หึงไปเลยนะนะ เพราะว่าเกมเยอะมือเลยเด้มันค้ำแล้วเนาะพี่น้อง อันกาหน้ากะไก่บ้าน เพื่อสิย่างมือเนาะพี่น้องก็เลยพอชำนี้เนาะ ได้ชำนี้เนาะพออัน พอดีอันเฮยอีเมะก้อยกินเนาะพี่น้อง อีเมะเพิ่น มักกินแต่เธอได้ก้อยกุ้งเมะ เมะสาวคำนะเนาะพี่น้องน้องย่านได้มักบ่ละก้อยกุ้ง
อืม
แซ่บบ่
อืม
ก้อยกุ้งอันใด
อืม
เมื่อมื้อแรงสิก้อยให้กินเด้อสิเด้อ
อืม
อืมหน้าเนาะกับน้องเอน้องเอเอเอ้ยลูก
เจ็บเด้
สบายดีว่าวดูสบายดี สบายดีสบายดี มื้อนี้น้องเอกับอันอีเมะกับมาหน้าเนาะพี่น้อง เนาะพี่น้อง
น้องเอ
มาหน้า